สวัสดีค่ะหนูชื่อเซลแตนนะคะคุณแม่ชื่ออะไรเอ่ย
จ้า จ้า จำเนียนค่ะ
จำเนียนแม่มาจากไหนคะ
มาจากโคกโนนสูง
โนนสูงแม่เฮ็ดอาชีพอีหยัง
อาชีพทำนา
ทำนาออกรถที่นี่รู้ผลภายในกี่วันจ๊ะสามวัน
จ้ะ สามวัน
อ๋อ ส่งรถฟรีทั่วไทยนะ แต่คุณแม่มารับรถเองเนาะ รู้ผลภายในสามวัน
จ้า
คุณแม่ค่ะเชิญชวนลูกค้าให้มาออกรถที่นี่บ้าง
ใช่ใช่เดี๋ยวจะบอกเขา
บอกบอกว่ายังไงรถที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ไอ้บอกว่าเออรถที่นี่มีแต่สวยๆงามๆรถดี <laughs> รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สมชายสุดยอด
ขอบคุณค่ะ